จะเป็นยังไงเมื่อเธออธิษฐานขอพรกับนักบุญขี้เล่นจนได้แต่งงานกับหนุ่มในฝันแต่จู่ๆคู่แท้ดันโผล่มาซะอย่างนั้นสวัสดีครับวันนี้จะมาสปอยหนังโรแมนติกแฟนตาซีเรื่อง Irish Wish หนังปี สองพันยี่สิบสี่ นำแสดงโดยลินซี่โลฮาน เอสเปเลส และอเล็กซานเดอร์วลาฮอส ขณะนักเขียนชื่อดังลงมาจากรถสปอร์ตแมดดี้ที่เพิ่งเดินทางมาถึงด้วยรถแท็กซี่ก็มัวส่งยิ้มให้จนเผลอปิดประตูหนีบผ้าพันคอของตัวเองและแม้ผ้าพันคอจะติดไปกับรถแท็กซี่ทว่าก็ไม่อาจหยุดเธอให้เดินไปหาเขาได้เพราะนัดกันเอาไว้แล้วเพียงแต่ไม่ใช่ในฐานะคู่รักแต่เพราะเธอเป็นบรรณาธิการให้หนังสือของเขาและดูเหมือนก็จะแอบชอบเขาอยู่ด้วย หลังนักเขียนมีเรื่องสำคัญจะบอกแมดดี้เธอที่คิดว่าเขาจะสารภาพรักก็ดีใจจึงโทรไปเล่าให้แม่ฟังทว่าแม่กลับไม่แน่ใจจะใช่อย่างที่เธอคิดหรือเปล่าเพราะขนาดเพื่อนๆสนิทของเธอยังไม่มีใครรู้ว่าเธอแอบชอบเขาอยู่เลยแนะนำถ้าเขาไม่พูดเธอก็ควรบอกความรู้สึกของตัวเองเมื่อแมดดี้ไปเจอเพื่อนๆแล้วถูกแซวเรื่องนักเขียนเธอก็ยังไม่ยอมปริปากบอกว่าเธอรู้สึกยังไงกับเขาแล้วต่อมาพอเธอได้มีโอกาสคุยกับนักเขียนตามลำพังแล้วกำลังลุ้นจะถูกเขาสารภาพรักก็กลายเป็นว่าเรื่องสำคัญที่เขาอยากบอกเธอคือชวนให้มาทำหนังสือเล่มต่อด้วยกันทำให้เธอเซ็งทว่าก็ยอมตกลงแล้วเลื่อนงานเขียนของตัวเองออกไป จังหวะที่เพื่อนๆของแมดดี้จะไปเข้าห้องน้ำเพราะเพื่อนคนหนึ่งขนตาปลอมหลุดนักเขียนที่มาเห็นก็อาสาช่วยนั่นเลยทำให้ทั้งคู่ปิ๊งปังกันในขณะที่แมดดี้เมื่อเห็นเขาแบบนั้นก็รีบเข้าไปขัดจังหวะแล้วพาเขาไปเปิดตัวหนังสือครับเมื่อแมดดี้พาเพื่อนๆมารู้จักกับนักเขียนเพื่อนที่ขนตาหลุดก็แสดงออกอย่างชัดเจนว่าชื่นชอบเขาในขณะที่เขาเองก็ให้ความสนใจเพื่อนเธอที่ไม่อยากให้ทั้งคู่ spark กันจึงรีบชวนให้แยกย้ายโดยอ้างพรุ่งนี้นักเขียนมีสัมภาษณ์สื่อแต่เช้าบนรถแท็กซี่เพื่อนที่ขนตาหลุดชวนทุกคนเมาท์มอยว่านักเขียนอาจจะมีใจให้เพราะคุยกันถูกคอบลาบลาบลาแมดดี้เลยรีบสกัดอย่าคิดมากนักเขียนชอบทำให้คนอื่นรู้สึกพิเศษเสมอแต่เพื่อนก็เถียงเนื่องจากเขาไม่เพียงแจกลายเซ็นแต่ทิ้งเบอร์ไว้ให้ด้วยเธอที่โมโหเลยแซงพูดไม่มีอะไรหรอกก็แค่เบอร์ไม่ได้ขอแต่งงานเสียหน่อย จากนั้นสี่เดือนต่อมาแมดดี้กับเพื่อนๆก็เดินทางมาที่ไอร์แลนด์เพราะนักเขียนกับเพื่อนที่ขนตาหลุดจะแต่งงานกันเธอเลยต้องมาเป็นเพื่อนเจ้าสาวทำให้เธอเซ็งเพราะมันเร็วเกินจึงยังทำใจไม่ได้ขณะแมดดี้รอกระเป๋าแล้วโมหันไปมองเพื่อนๆกระเป๋าก็เลื่อนผ่านเธอที่หยิบไม่ทันเลยไล่ตามทว่าพอคว้าขึ้นมาได้ผู้ชายคนหนึ่งก็คว้าเช่นกันเพราะคิดว่าเป็นของตัวเองทั้งคู่เลยยื้อแย่งกันกระทั่งกระเป๋าเปิดสุดท้ายเธอเลยได้รู้กระเป๋านั้นเป็นของเขาจริงๆด้านแมดดี้เธอบอกให้นักเขียนกับเพื่อนๆล่วงหน้าไปก่อนเพราะต้องอยู่จัดการเรื่องกระเป๋าหาย ซึ่งพอเธอจัดการเสร็จก็ปรากฏว่าไม่มีรถแท็กซี่เธอเลยต้องขึ้นรถโดยสารแล้วก็ไปเจอกับตาผู้ชายสุดกวนเมื่อตะกี้ที่พอรู้กระเป๋าของเธอหายก็แซวถ้าไม่มีชุดใส่ก็มายืมบ็อกเซอร์ของเขาได้หลังออกเดินทางมาได้สักพักแมดดี้ก็ชวนเจมส์หรือชายหนุ่มสุดกวนตะกี้คุยจนได้รู้เขาเดินทางไปทั่วเพราะเป็นช่างถ่ายภาพสายธรรมชาติซึ่งค่อนข้างจะยากในปัจจุบันเนื่องจากคนทั้งโลกพกกล้องใส่กระเป๋ากันหมดแล้วในขณะที่เธอก็เดินทางมาที่นี่เพื่อเป็นเพื่อนเจ้าสาวเมื่อแมดดี้คุยกับเจมส์แล้วถูกเขากวนมาตลอดทางเมื่อลงจากรถเธอก็กะจะเล่นงานเขาแต่กลับถูกเขาปากดีใส่เหมือนเดิมแถมประตูรถยังมาปิดก่อนที่เธอจะทันพูดจบทว่าเธอก็ไม่ได้โมโหแต่กลับขำเสียด้วยซ้ำ หลังแมดดี้เดินทางมาถึงบ้านของนักเขียนก็พบครอบครัวของเขาร่ำรวยมากในขณะที่นักเขียนเมื่อเห็นทุกคนมากันพร้อมหน้าก็จะพาทุกคนออกไปเที่ยวด้วยกันส่วนเจมเมื่อมาพักที่บาร์ประจำพอได้คุยกับเจ้าของบาร์ก็ได้รู้เขาจะมาพักที่นี่หนึ่งสัปดาห์เพื่อถ่ายภาพเทศกาลตัดขนแกะจากนั้นก็จะไปที่ประเทศอื่นต่อเจ้าของบาร์เลยแซวที่เขายังไม่หยุดเดินทางคงเพราะยังไม่เจอสาวที่ใช่เมื่อนักเขียนพาทุกคนมาเที่ยวทะเลสาบแมดดี้ที่ไม่อยากจะไปเป็นก้างขวางคอใครก็ขอเดินเที่ยวอยู่บนฝั่งแล้วปล่อยให้ทุกคนได้พายเรือจังหวะที่แมดดี้ไปเจอสถานที่แห่งหนึ่งแล้วเข้าไปนั่งพักจู่ๆแม่ก็โทรมาเธอเลยคุยกับแม่ว่าเสียดายที่ไม่ได้ทำตามคำแนะนำไม่อย่างนั้นคนที่ได้แต่งงานอาจเป็นเธอทันใดนั้นสัญญาณก็ขาดหายไปเธอเลยต่อสายหาแม่ใหม่ ทว่าจังหวะที่กำลังจ้องหน้าจอจู่ๆก็มีผู้หญิงคนหนึ่งโผล่มาทำให้เธอตกใจมากด้านผู้หญิงคนนั้นหล่อนถามแมดดี้เมื่อกี้คือคำอธิษฐานหรือเปล่าเพราะเธอทำไม่ถูกต้องเลยจะสอนวิธีที่ถูกให้ตอนแรกเธอก็ปฏิเสธแต่พอถูกดุก็ยอมทำแล้วอธิษฐานขอให้เธอได้แต่งงานกับนักเขียนทว่าพอลืมตาทุกอย่างกลับเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงและพอผู้หญิงคนนั้นรู้แมดดี้คิดว่ามันน่าจะมีอะไรพิเศษเช่นมีลมหรือฟ้าผ่าอะไรทำนองนั้นหล่อนก็โบกไม้โบกมือแล้วก็เรียกลมมา ขณะแมดดี้กำลังตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นก็พบตัวเองตื่นขึ้นมาบนเตียงนอนเธอเลยคิดว่าเมื่อกี้คงฝันไปทว่าพอไปเข้าห้องน้ำกลับเจอนักเขียนเธอที่ตกใจจึงรีบหยิบผ้าเช็ดตัวให้แล้วรีบหนีออกมาทว่าก็ไปสะดุดเข้ากับกระเป๋าของตัวเองเธอที่ไม่รู้มันมาถึงตั้งแต่เมื่อไรเลยงุนงงแต่โดยที่ตื่นเต้นเรื่องนักเขียนมากกว่าจึงรีบขอตัวด้านแมดดี้เมื่อออกมาเจอเพื่อนที่ขนตาหลุดหรือเอมม่าแล้วได้ยินหล่อนถามหานักเขียนเธอก็รีบบอกไม่เห็นเหมือนกันแต่ที่แน่ๆคงไม่อยู่ในห้องนี้ทว่าทันทีที่พูดจบนักเขียนก็ออกมาจูบลาเธอทำให้เธอตกใจเพราะกลัวหล่อนจะเข้าใจผิดแต่หล่อนกลับยิ้มแถมยังเอารูปหนุ่มคนอื่นมาให้เธอดูอีกด้วยหลังแมดดี้เห็นเอมม่าออกไปวิ่งแล้วเพื่อนอีกคนออกมาจากห้องพอดีเธอก็เล่าความฝันบ้าๆให้เพื่อนฟังที่เธออธิษฐานขอให้ได้แต่งงานกับนักเขียนแล้วจู่ๆเช้านี้เขาก็อยู่ที่ห้องของเธอทำให้เพื่อนงุนงงเธอต้องการจะสื่ออะไร ส่วนเธอพอเปิดกระเป๋าออกมาเจอชุดเจ้าสาวก็ยิ่งตกใจทว่าพอรู้จักเพื่อนเธอคือเจ้าสาวของนักเขียนจริงๆและกำลังจะแต่งงานกันเธอก็ดีใจมากที่คำอธิษฐานสำเร็จผลด้านแมดดี้ทีแรกเธอก็วางตัวไม่ค่อยถูกเพราะจู่ๆดันกลายมาเป็นเจ้าสาวแต่สักพักก็เริ่มปรับตัวได้ทว่าพอถูกนักเขียนชวนให้ออกไปปั่นจักรยานเล่นด้วยกันเธอที่ปั่นไม่เป็นก็ล้มเอมมาที่ชื่นชอบกิจกรรมทำนองนี้เลยอาสาไปปั่นเป็นเพื่อนนักเขียนแทนทำให้เธอเซ็งมากเมื่อแมดดี้มาเจอแม่ของนักเขียนแล้วรู้เธอจะไม่ได้สวมชุดเจ้าสาวที่เตรียมมาเพราะแม่ของนักเขียนจะให้เธอสวมชุดเจ้าสาวประจำตระกูลเธอก็รู้สึกไม่ค่อยดีทว่าก็ยอมทำตามความต้องการของทุกคนครับจังหวะที่แมดดี้ไปลองใส่ชุดเจ้าสาวทางด้านเจมก็ไปหาซื้อหนังสือทว่าก็ดันเป็นลูกค้าคนที่ร้อยของร้านพอดีจึงได้รับของสัมมนาคุณเป็นหนังสือของนักเขียนมาแม้เขาจะไม่อยากได้ก็ตามนอกจากนี้งานเทศกาลตัดขนแกะก็ดันถูกยกเลิกนั่นเป็นเพราะผู้หญิงที่แมดดี้เจอมาแอบติดสติกเกอร์ cancel ทับไว้ส่วนผู้หญิงคนนั้นหลังแกล้งเจมส์เสร็จก็ไปโผล่หน้าให้แมดดี้เห็นเธอเลยวิ่งไล่กระทั่งชนเข้ากับรถที่เจมส์ขับมาเธอที่โมโหเลยบ่นเขาในขณะที่เขาก็พูดจายียวนกวนเธอเหมือนเดิมเพียงแต่จำไม่ได้เคยเจอกับเธอมาก่อนนั่นเลยทำให้เธอรู้ว่าสำหรับเขาทั้งคู่ไม่เคยเจอกันมาก่อนนั่นเองด้านแม่ของนักเขียนกับเพื่อนๆเมื่อเห็นแมดดี้ยืนคุยกับเจมส์แล้วเข้าใจผิดไปว่าเธอหาช่างภาพที่จะมาถ่ายรูปในงานแต่งได้ก็กล่าวชื่นชมเจมส์รู้อย่างนั้นทีแรกก็ปฏิเสธเพราะปกติไม่ได้ถ่ายภาพคนแต่พอได้ยินแม่จะให้ค่าจ้างสามเท่าจากปกติที่เขาทำได้ก็ตอบตกลงทันทีเมื่อเจมมา brief งานกับแม่ของนักเขียนและแมดดี้พอนักเขียนกลับมาก็ขอให้เจมช่วยถ่ายรูปตอนหลังแต่งงานให้ด้วยโดยขอฉากหลังเป็นไอริสเพื่อเอาไว้ประชาสัมพันธ์หนังสือเล่มใหม่เขาเลยแซวที่งานนี้ไม่ใช่แค่งานแต่งแต่เป็นงาน พี อาร์ นั่นเลยทำให้แมดดี้ไม่พอใจส่วนคนอื่นก็ไม่รู้เลยถูกเจมแกวะเขาให้แล้วด้านแมดดี้เมื่อออกมาส่งเจมก็ขอให้เขาช่วยเก็บปากดีๆเอาไว้ที่บ้านทว่าก็ถูกตอกกลับเผอิญเขาไม่มีบ้านซะด้วยสิแต่ก็ขอบคุณที่ช่วยให้ได้งานนี้เธอที่หมั่นไส้เลยแซวเพราะคนทั้งโลกพกกล้องใส่กระเป๋ากันหมดแล้วนั่นเลยทำให้เขาประหลาดใจเพราะเขาเองก็ชอบคำพูดนี้เธอเลยขำเพราะเขาคงจำไม่ได้เคยพูดคำนี้กับเธอเองตกดึกแมดดี้ก็สะดุ้งตื่นเพราะถูกนักเขียนเข้ามาสวมกอดโดยความตกใจเลยเผลอชกโดนไอ้จอนดังนั้นเช้าวันต่อมาเธอจึงต้องไปดูสถานที่ถ่ายรูปกับเจมส์ตามลำพังเพราะนักเขียนยังเดินไม่ค่อยไหวหลังเจมส์กับแมดดี้ได้ใช้เวลาร่วมกันเขาก็แนะนำเธอน่าจะลองเขียนหนังสือของตัวเองเพราะเราทุกคนต่างมีเรื่องที่จะเขียนได้แค่ต้องกล้าอีกอย่างเขาก็ชอบวิวภูเขานี้เหมือนเธอจึงไม่เข้าใจถ้าเธออยากมาจัดงานแต่งที่นี่ทำไมถึงไม่ทำเธอเลยบอกเพราะเธอไม่อยากทำตัวเรื่องมากเขาเลยขัดเขาไม่คิดแบบนั้นเพราะนี่เป็นงานแต่งของเธอนั่นเลยทำให้ทั้งคู่เริ่มมีความรู้สึกดีๆต่อกันเช่นเดียวกับเอมม่าและนักเขียนที่พอเอมม่าเห็นนักเขียนอาการไม่ค่อยดีก็รีบเข้าไปดูแล ด้านแมดดี้เธอบอกเจมส์เธอรับมือกับสถานการณ์ต่างๆได้ไม่ค่อยดีจึงอยากให้แม่ของเธอมาถึงไวๆเพราะน่าจะช่วยเธอได้มากทว่าแม่กลับตื่นสายจนไปขึ้นเครื่องไม่ทันในขณะที่เธอระหว่างเดินทางกลับก็พบฝนนั้นตกหนักจึงมีต้นไม้ล้มขวางทางอยู่ หลังเจมส์บอกกับแมดดี้นี่เป็นถนนเส้นเดียวที่ใช้ลงเขาจึงต้องรอให้เจ้าหน้าที่มาจัดการเขาก็พาเธอไปรอที่บาร์จนได้รู้จักเพื่อนซึ่งเป็นเจ้าของบาร์กว่าจะได้ทำคงเป็นพรุ่งนี้เพราะเจ้าหน้าที่เหมาพับไปแล้วนั่นเลยทำให้แมดดี้เครียดมากขณะแมดดี้พยายามติดต่อหานักเขียนเพื่อนซึ่งเป็นเจ้าของบาร์ก็แซวเจมส์ดูก็รู้แล้วเขาชอบแมดดี้เพราะเป็นผู้หญิงที่ใช่ ด้านแมดดี้เมื่อกลับมาคุยกับเจมส์แล้วถามไปเรื่อยเปื่อยสักพักก็อยากรู้ที่เขายังไม่ลงหลักปักฐานที่ไหนเพราะยังไม่เจอคนที่ใช่หรือเปล่าเขาเลยเผลอหลุดปากแบบคุณน่ะเหรอเธอที่ได้ยินเลยอึ้งเขาที่กลัวเธอจะอึดอัดเลยรีบเปลี่ยนไปชวนเธอเล่นปาเป้าทว่านั้นกลับทำให้ทั้งคู่ยิ่งชอบกันมากขึ้นในขณะที่แม่ของแมดดี้หาเที่ยวบินเพื่อเดินทางไปร่วมงานแต่งของแมดดี้ให้ทันทางแมดดี้กับเจมส์ก็เต้นรำด้วยกันอย่างสนุกสนานและพอรุ่งเช้าเมื่อถนนกลับมาใช้ได้รถก็ดันสตาร์ทไม่ติดเธอกับเจมส์เลยต้องช่วยกันเข็นจนเสื้อผ้าของทั้งคู่เลอะเทอะโชคดีที่ยังกลับไปทันซ้อมทว่าจังหวะที่กำลังจะจูบกับนักเขียนเธอก็หันไปเห็นภาพของหญิงคนนั้นอยู่บนกระจกของโบสถ์เธอเลยตกใจจนเป็นลมล้มพับลงไป หลังแมดดี้ฟื้นก็สอบถามภาพของหญิงคนนั้นจนได้รู้นั่นเป็นภาพของนักบุญเธอที่รู้แบบนั้นเลยค่อยสบายใจขึ้นที่โต๊ะอาหารเมื่อเจมเห็นแมดดี้กับนักเขียนถูกจับเล่นเกมคู่รักรู้จักกันและกันดีแค่ไหนเขาก็พบทั้งคู่ดูแปลกๆเพราะนักเขียนไม่รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับเธอเลยทว่าเธอก็ยังแซงบอกนักเขียนตอบถูกในขณะที่เธอก็จำวันที่นักเขียนขอแต่งงานไม่ได้ว่าเป็นวันเกิดของนักเขียนแถมเธอยังเป็นคนที่ขอนักเขียนแต่งงานเองนั่นเลยทำให้เธอรู้สึกแย่มากขณะทุกคนกำลังฉลองแมดดี้ที่ปลีกตัวไปคุยกับเจมส์ก็ถูกเขาถามทุกอย่างเหมือนกับที่ฝันไว้ไหมเพราะเหมือนจริงๆแล้วเธอกับนักเขียนยังไม่ได้รู้จักกันดีนั่นเลยทำให้เธอโมโหแต่ก็ยืนยันเธอยังจะแต่งงานกับนักเขียนเขาเลยแกวะก็แน่อยู่แล้วเพราะเธอเป็นคนขอแต่งเองเธอเลยแก้ตัวมันก็ไม่ได้แย่ที่ผู้หญิงจะขอผู้ชายแต่งงานทว่าเขาก็ไม่เห็นด้วยเพราะถ้ามีเธอเป็นแฟนเขาจะไม่ลังเลแล้วขอเธอแต่งงานก่อนแน่นอนเธอที่เริ่มสับสนเลยต่อว่าเขาจนทั้งคู่มีปากเสียงกันแล้วเธอก็ได้รู้เธอจะไม่ต้องทนเห็นหน้าเขานานเพราะหลังจบงานนี้เขาก็จะบินไปที่อื่นแล้วเธอเลยรู้สึกใจหายมากหลังแมดดี้ได้รับโทรศัพท์จากแม่ของเธอว่าไม่ต้องห่วงแม่จะมาทันงานแต่งแน่เมื่อวางสายนักบุญก็มาแกล้งแม่โดยการมาสกัดขาจนแม่หกล้มในขณะที่นักเขียนก็มาบอกแมดดี้ให้อย่าลืมเช็คเมลด้วยเพราะส่งคำสาบานตนไปให้เธอช่วยตรวจสอบเธอที่รู้สึกแย่อยู่แล้วเลยยิ่งรู้สึกแย่เข้าไปใหญ่แต่ก็ไม่เท่ากับที่แอบเห็นเธอทำให้เอมมาเสียใจทั้งที่เอมมากับนักเขียนมีใจให้กัน ส่วนเจมเมื่อคิดถึงแมดดี้ก็หยิบนิยายที่ได้ฟรีมาอ่านเลยได้รู้นิยายขายดีเล่มนี้แมดดี้เป็นคนปรับแก้ทั้งหมดรุ่งเช้าเมื่อแมดดี้เห็นเจมก็เข้าไปขอโทษในขณะที่เขาก็ไม่ได้โกรธแถมยังกล่าวชื่นชมผลงานของเธอเพราะรู้หนังสือเล่มนั้นเธอเป็นคนแต่งไม่ใช่นักเขียนเนื่องจากมันดีกว่าผลงานชิ้นอื่นๆของนักเขียนจึงไม่เข้าใจเธอทำแบบนั้นไปทำไมเพราะการแก้ไขหนังสือก็เรื่องหนึ่งแต่การแก้ไขชีวิตนั้นมันไม่ใช่เธอเลยบอกอาจเพราะเธอไม่รู้ชีวิตเธอควรเป็นยังไงเขาเลยแนะนำงั้นเธอก็ควรพูดออกมาเธอต้องการอะไรใช่นักเขียนไหมที่เธออยากใช้ชีวิตด้วยซึ่งเธอก็ยังคงยืนยันคำเดิมเขาเลยถามต่อถ้าอย่างนั้นทำไมเธอถึงดูเศร้านักซึ่งในระหว่างที่ทั้งคู่พูดคุยกันอยู่นั้นนักเขียนก็แอบเห็นทั้งคู่เข้าครับด้านแมดดี้ระหว่างเตรียมเข้าพิธีก็ได้คุยกับบาทหลวงเรื่องเธอได้ขอพรบางอย่างกับนักบุญบาทหลวงเลยเตือนต้องระวังหน่อยเพราะนักบุญชอบไม่ให้ในสิ่งที่ขอแต่จะให้ในสิ่งที่ต้องมีทำให้เธองุนงงแล้วพอเห็นเอมม่าเข้ามาเธอก็กล่าวขอโทษที่ทำให้ความรักของนักเขียนกับเอมม่าต้องจบลงทีแรกเอมม่าก็ปฏิเสธแต่สุดท้ายก็ยอมรับมีใจให้นักเขียนจริงแล้วก็รู้สึกนักเขียนคือคู่แท้แต่อาจไม่ใช่ในชาตินี้เธอที่รู้สึกผิดจึงให้สัญญากับเอมม่าเธอจะพยายามแก้ไขเรื่องนี้เองเมื่อได้เวลาขณะทุกคนรอเจ้าสาวแมดดี้ก็โผล่มาในชุดปกติทำให้ทุกคนงุนงงส่วนเธอก็ขอสารภาพนักเขียนเป็นคนที่ยอดเยี่ยมและเธอก็แคร์เขามากเพียงแต่นั่นไม่ใช่ความรักเช่นเดียวกับที่นักเขียนเองก็คงไม่ได้รักเธอดังนั้นเราจึงควรได้แต่งงานกับคนที่เรารักไม่ใช่คนที่เราปรารถนาเจมส์ที่ได้ยินเลยดีใจส่วนแม่ของนักเขียนก็โวยวายนักเขียนที่ถูกแม่ดุเลยรีบโทษทั้งหมดเป็นความผิดของเจมส์เพราะเห็นยืนจูจีกับแมดดี้เธอเลยพูดถึงเรื่องเมื่อคืนบ้างที่นักเขียนเองก็จูจีกับเอมม่านักเขียนเลยรีบบอกไม่เห็นจะเกี่ยวกันนั่นเลยทำให้เอมม่าไม่พอใจในขณะที่นักเขียนก็ยังโวยวายต่อว่าตัวเองถูกขโมยเจ้าสาวเจมส์เลยแขวะที่อย่างน้อยเขาก็ไม่เคยขโมยไอเดียของคนอื่นมาเป็นของตัวเองทีแรกนักเขียนก็ไม่ยอมรับแต่พอแมดดี้บอกจริงๆแล้วหนังสือของนักเขียนเธอเป็นคนแต่งนักเขียนที่ทั้งโกรธและอับอายก็เข้าไปทำร้ายเจมส์จนทุกคนต้องรีบเข้าไปห้ามครับหลังแมดดี้รับสายแม่ของเธอแล้วรู้แม่มางานแต่งไม่ได้เพราะเอ็นข้อเท้าอักเสบทางด้านเพื่อนๆเจ้าบ่าวก็ช่วยกันแยกเจมส์กับนักเขียนดังนั้นพอแยกได้เจมส์เลยรีบออกไปจากงานในขณะที่แมดดี้ก็รีบวางสายจากแม่แล้วตามเขาไปส่วนเอมม่าพอเห็นนักเขียนไม่เป็นไรก็ทุบตีนักเขียนเพราะโกรธที่นักเขียนบอกทุกคนเราไม่เกี่ยวกันนักเขียนเลยต้องรีบตามไปง้อเอมม่าครับด้านแมดดี้เธอพยายามไปรั้งเจมส์แต่เขาก็คิดว่าเป็นความผิดของเขาที่ทำให้งานแต่งของเธอล่มและเธออาจจะแค่สับสนเลยทำแบบนี้ดังนั้นเลยเดินจากเธอไปเธอที่เสียใจจึงรีบขับรถกลับไปยังที่ที่เธออธิษฐานและขอนักบุญช่วยทำให้ทุกอย่างกลับมาเป็นเหมือนเดิมเพราะเธอได้รับบทเรียนแล้วจึงอยากลิขิตชีวิตของตัวเองนักบุญเลยยิ้มทว่าก็ไม่ได้ช่วยอะไรแล้วก็หายตัวไป เธอที่ไม่รู้จะทำยังไงเลยทำตามที่นักบุญสอนพร้อมกับอธิษฐานอีกครั้งว่าเธอขอถอนคำอธิษฐานนั่นเลยทำให้ทุกอย่างย้อนกลับจนเธอมาโผล่ในวันแต่งงานเพียงแต่ไม่ใช่ของเธอแต่เป็นของเอมม่ากับนักเขียนทำให้เธอดีใจมากหลังงานแต่งนักเขียนได้เข้ามาชวนแมดดี้ให้มาเขียนนิยายกันอีกเล่มเพียงแต่เขาจะต้องไปฮันนีมูนหนึ่งเดือนจึงอยากให้เธอทำล่วงหน้าไปก่อนซึ่งเธอก็จะตกลงถ้าเขาให้เครดิตผู้แต่งร่วมแก่เธอทว่าเขาก็ไม่ยอมเธอเลยให้เขาบินเดี่ยวเพราะเธอจะไปแต่งนิยายของตัวเองบ้างเหมือนกัน เมื่อแมดดี้ไปหาเจมส์แต่รู้จักเจ้าของบาร์เขาเพิ่งออกไปเมื่อครู่เธอก็รีบออกไปตามหาเขาและพอเจอก็ขอนั่งข้างๆซึ่งเขาก็ยังกวนเหมือนเดิมคือจะให้นั่งถ้าเธอจะไม่มาขโมยกระเป๋าของเขานั่นเลยทำให้เธอขำแล้วก็ได้รู้ด้วยว่าเขาตัดสินใจจะอยู่ที่นี่ต่อเพราะคำที่เธอเคยยุตอนอยู่บนรถเมล์ด้วยกันดังนั้นจึงถามเธอคุณจะอยู่ที่นี่อีกนานไหมเธอเลยตอบนานเท่าที่จำเป็นและโดยที่ทั้งคู่ต่างมีใจแถมยังนิสัยคล้ายๆกันหลังจากวันนั้นความสัมพันธ์ของทั้งคู่จึงพัฒนาไปอย่างรวดเร็วครับสรุปนะครับก็เป็นเรื่องราวของแมดดี้ที่อยากแต่งงานกับนักเขียนเลยอธิษฐานขอจนนักบุญตัวแสบมอบในสิ่งที่เธอต้องการทว่าภายหลังก็มารู้ตัวนักเขียนคือชายหนุ่มที่เธอปรารถนาแต่ไม่ใช่ชายที่เธอรักดังนั้นจึงขอถอนคำอธิษฐานและด้วยความจริงใจนักบุญเลยให้โอกาสเธออีกครั้งจนเธอได้กลับมาลิขิตชีวิตของตัวเอง ก็จบแล้วนะครับกับหนัง Irish Wish หนังได้คะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี ห้าจุดสาม คะแนนเป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์แชร์ติดตามและอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันและพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ